เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับวันนี้ผมมาชี้เป้ารถสวยๆผู้ชมเลือกซื้อกันนะครับคันนี้เป็น HONDA Civic หนึ่งจุดหก นะครับ Civic ปี สองพัน เครื่องดีเกียร์ดีครับ เกียร์ออโต้ รถสวย บอดี้เดิมบาง สีอาจจะมีตำหนิบ้างบางจุดเท่านั้นเอง แต่นอกนั้นยังสวยยังเงางามครับ แอร์เย็น เพลงเพราะ ภายในสะอาด เบาะผ้าสภาพดีครับ ฟูๆ ไม่ขาด ไม่แฟบ กระจกไฟฟ้าทั้งสี่บาน เกียร์ออโต้ครับ เครื่องเกียร์ดี แอร์เย็น โดยรวมแล้วก็สมบูรณ์พร้อมใช้เลยนะครับ สภาพดีมาก ถ้าชอบก็ฝากกดติดตาม กดถูกใจไว้ให้ด้วยครับ มาชี้เป้าซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับ เดี๋ยวบอดี้ดีไม่มีชนหนักนะครับ โดยรวมแล้วสวยไม่แก๊ส ราคาเปิดมาที่ สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ สนใจติดต่อเจ้าของได้เลย เบอร์โทรอยู่ใต้คลิปเรียบร้อย ถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยครับ ไปดูทดลองขับกันก่อน นัดหมายกับเจ้าของโดยตรงได้เลย ห้องเครื่องสวยสะอาดเดิมๆ คานหน้าบางๆครับ บอดี้ดีไม่มีรอยชนหนัก สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทครับ รถปี สองพัน Civic ตาโต สนใจก็ติดต่อเข้าไปได้ คลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับ พบกันใหม่คลิปหน้า ฝากกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ